Hello 大家好สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับคนนะคะ เข้าสู่ช่อง MAGICINK นะคะ อยู่กับอิงเหมือนเดิมค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังรอการอัปเดตกระแสของน้องนายเสี่ยวจิวหรือว่า Leader Nine ในโค้งสุดท้ายก่อน final พรุ่งนี้นะคะ ให้ทุกคนช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อที่จะให้หลายๆคนเนี่ยได้ช่วยกันร่วมกันเข้ามาโหวตร่วมกันเข้ามาให้กำลังใจน้องค่ะ ซึ่งวันนี้เองนะคะทุกคนทาง Official เนี่ยเพิ่งจะมีการอัปเดตอันดับของเด็กฝึกไป ซึ่งน้องนายนะคะเขาก็ยังสามารถที่จะรั้งตำแหน่งอันดับ 7 ไว้ได้นะคะ จาก 11 อันดับทั้งหมดของเด็กฝึกที่จะได้เฉิงถวนหรือว่าได้เดบิวต์นั่นเองค่ะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ ทุกคนอันดับของน้องเนี่ยถือว่ายังไม่ปลอดภัยนะคะ ยังมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะว่ามีแม่จีนนะคะ เขาได้ออกมาวิเคราะห์ค่ะ มีการเอารูปมาเปรียบเทียบค่ะ ระหว่างซีซั่น Produce 101 ซีซั่นแรกนะคะ ที่หลีจือเฉียนนะคะ ได้อันดับที่ 7 เหมือนกันใน 3 วันสุดท้ายก่อนที่จะมีการประกาศผล แต่พอวันที่มีการประกาศผลนะคะหลีจือเฉียนนะคะ กลับไม่ติดอันดับค่ะ ซึ่งก็มีการเอามาเปรียบเทียบว่าน้องนายกรชิตเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดจากอันดับเฉิงถวนใน 11 คนนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแม่จีนเองนะคะ เขาก็ได้มีการออกมาย้ำว่าอย่าเพิ่งประมาทเด็ดขาดนะคะ กับช่วงเวลานี้เดี๋ยวอิงนะคะจะเข้าไปเช็คกระแสของน้องนายนะคะ ในเวยปัวให้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอิงได้เข้ามาเพจหลัก Official ของทางรายการแล้วนะคะเดี๋ยวอิงจะมาวัดกระแสให้ดูนะคะว่าในคอมเมนต์ทั้งหมดที่อยู่ในโพสต์นี้เนี่ยจะมีการพูดถึงน้องเกาชิงเฉินหรือว่าน้อง Leader Nine มากน้อยแค่ไหนค่ะพอเปิดเข้ามานะคะ เห็นได้ว่ามีการโพสต์ถึงเด็กฝึกเยอะแยะมากมายเลยแน่นอนค่ะว่าก็จะมีบ้านต่างๆ ที่เขาเข้ามาชิงตำแหน่ง C เว่ยหรือว่าตำแหน่ง top one นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่เห็นถึงโพสต์ของน้องนายเลยนะคะ นี่นะคะตามที่เพื่อนๆทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันกับอิงนะคะ ว่าในโพสต์นี้เนี่ยแทบจะไม่เห็นกาวชิงเฉินขึ้นมาเลยนะคะ ซึ่งน่าเป็นห่วงน้องมากๆ เพราะว่าในนี้เนี่ยมันสามารถวัดอะไรได้หลาย ๆ อย่างว่ามีกองเชียร์หนาแน่นมากแค่ไหนค่ะเจอแล้วค่ะกาวชิงเฉินมาแล้วค่ะนี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ากว่าเราจะเจอโพสต์ของน้องนี่ก็คือนานมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกไงคะว่าอันดับของน้องนี่มีความเสี่ยงสูงมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะช่วยน้องโดยการ donate มากๆเนี่ยสามารถที่จะทำการ donate ได้นะคะ ตามข้อมูลที่อิงขึ้นให้บนหน้าจอนี้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เองนะคะก็มีแม่จีนหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าจิ๋วมานะคะ ได้มีการออกมาทำการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปเชียร์ของบ้านของตัวเองกันแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในรูปนะคะ ก็จะเขียนเป็นคำว่าเกาชิงเฉินชูเต้าค่ะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเกาชิงเฉินต้องได้เดบิวต์นั่นเองค่ะ บางคนนะคะก็มีการออกมาโพสต์รูปพร้อมกับเขียนคำบรรยายให้กำลังใจน้อง แล้วก็ทีมแม่ยกให้ช่วยกัน donate น้องค่ะ บางคนนะคะเขาก็บอกว่าเธอและความงามเกิดมาเป็นของคู่กันคือหมายถึงว่าเกิดมาพร้อมกับความงดงาม เธอ คือความหมายที่ซ่อนอยู่ในทุกช่วงเวลาเกาชิงเฉิน ซึ่งนอกจากนั้นเองนะคะ ทุกคนตอนนี้เนี่ยบ้านจีนก็มีการระดมกัน donate กันอย่างต่อเนื่องมาก ๆเลยค่ะ โดยเฉพาะการเข้าไปซื้อเจ้านมเปรี้ยวกันค่ะ นี่เลยค่ะ แม่จีนนะคะ ก็ได้มีการโพสต์กันอย่างต่อเนื่องมากๆเลยแฟนคลับบางคนของน้องนะคะ ก็โชคร้ายเหมือนกันค่ะน่าสงสารมากเลย เขาบอกว่าไปซื้อนมมาเพื่อที่จะโหวตให้น้อง แต่ปรากฏว่า QR code ถูกขูดออกไปหมดแล้ว คือพูดไม่ออกเลยอะบางคนนะคะเพิ่งจะมาโดนน้องตกไปหมาดๆเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ว่าขอโทษทีนะคะ ทุกคนพอดีฉันเพิ่งได้มาดูรายการนี้ช้าไปหน่อย ฉันเพิ่งเป็นแฟนคลับของน้องเพิ่งโดนน้องตกเมื่อไม่นานมานี้ แต่ฉันยังไม่มีกลุ่มน้องให้เข้าเลยค่ะ วันนี้เพิ่งไปซื้อนมมาจะเข้าร่วมกลุ่มเพื่อร่วม donate ได้ยังไงกันคะ ฉันอยากจะช่วยเสี่ยวจิ๋วจริง ๆ นะ รู้สึกว่าตอนนี้อันดับของน้องเนี่ยอันตรายมากๆเลย และเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ ทางบ้านแม่จีนของเราเนี่ยก็ได้มีการขึ้นป้าย LED เกาชิงเฉินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งมาจากการระดมเงินของแม่ๆที่รักน้องในประเทศจีนนะคะ แล้วฝั่งสยามในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะ รูปที่รู้สึกว่าจะฮิตกันมากเลยในหมู่แม่ๆจีนเลยนะคะ ต้องเป็นรูปนี้เลยค่ะ สายมูที่จีนนะคะเขาทำกันเพื่ออวยพรให้น้องโชคดีค่ะ นี่ก็จะเห็นได้ว่ามีการเอารูปของน้องมาแต่งให้เป็นเครื่องรางอะไรทำนองนี้ของเขาค่ะ และบางคนเองนะคะเขาก็ได้เขียนข้อความหนึ่งขึ้นถึงน้องค่ะ ว่าเพราะว่านายอาจจะไม่ใช่ type ที่คนไทยชอบ ไม่ใช่พิมพ์นิยมของคนไทย คนไทยอาจจะชอบพวกลูกครึ่ง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ลูกชายถูกคนไทยเขาบอกว่าหวังเป้านะคะ ก็อารมณ์ว่ามีข่าวในเน็ตอะไรทำนองนี้มา การถูกพูดถึงในอินเทอร์เน็ตในทางลบนะคะ และยังมีการด่าทอครอบครัวของน้องอีกด้วย ถูกไซเบอร์บูลลี่ก่อนที่จะมาเมืองจีน ดังนั้นพวกเรามาร่วมกันตั้งใจ ให้นายพัฒนาและเติบโตที่จีนกันเถอะ 10 ชั่วโมงสุดท้ายนี้ พวกเราจะต้องทำให้ได้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคนหลังจากที่ได้ฟังไปเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะช่วยน้อง donate กันบ้างไหมคะ ซึ่งที่อิงเอามาแปลให้ฟังนะคะ ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองในโลกของเวโปค่ะ และตอนนี้นะคะทางแม่จีนเนี่ยเขาก็ได้มีการสร้างแฮชแท็กเพื่อน้องค่ะ นั่นก็คือแฮชแท็กเกาชิงเฉิน我们每个人不会让你失望ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะแปลว่าเกาชิงเฉินพวกเราจะไม่ทำให้เธอผิดหวังทางจีนนะคะ เขาจะทำให้น้องเนี่ยได้เดบิวต์ให้ได้ค่ะ แล้วฝั่งไทยเราล่ะคะจะปล่อยให้น้องผิดหวังหรือเปล่า มาร่วมด้วยช่วยกันในอีกไม่กี่ชั่วโมงที่จะได้มีการประกาศอันดับเดบิวต์กันเถอะค่ะ และก็ช่วยแชร์คลิปนี้นะคะ ไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้หลาย ๆ คนเนี่ยได้ช่วยกันเข้ามาโหวตน้องเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนช่องทางการโหวตนะคะ ก็มี 3 ช่องทางเหมือนเดิมค่ะ 3 ช่องทางหลักๆ เลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยถ้าใครที่อยากจะ donate ให้น้องนะคะ สามารถสแกน QR code เข้ากลุ่มแล้วก็ไปทำการ donate ได้ หรือว่าอาจจะ donate แล้วก็เก็บสลิปไว้แล้วก็สแกนเข้ากลุ่มมาได้เลยค่ะ แล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะคะ เราจะมาลุ้นกันค่ะว่าเกาชิงเฉินหรือว่าน้องนายเนี่ยจะสามารถติดอันดับเดบิวต์ได้หรือเปล่าในรายการ创造营2021ในปีนี้ค่ะ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ 啦啦，世界那么大，我们一起耍。